สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานประจำสัปดาห์ค่ะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 22 เมษายน 2565 ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2565 เวลา 9:30 น.ประชุมคณะกรรมการพิจารณามาตรฐานนิติบุคคลที่ขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งที่ 6/2565 โดยมีนางสาวปรียานันท์ ลิขิตสาร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณานิติบุคคล ที่ขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ประเภทต่างๆ รวมจำนวน 42 หน่วยงาน
จากนั้นเวลา 13:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินการยกระดับการให้บริการสู่ความเป็นเลิศ ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 โดยที่ประชุมได้มอบหมายให้หน่วยงานรับผิดชอบดำเนินการรวบรวมเอกสารเพื่อรองรับการตรวจประเมินตามนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการได้สะดวก ทั้งนี้เพื่อยกระดับในการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ
วันอังคารที่ 12 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สินตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกำกับทิศทางแผนงาน ครั้งที่ 2/2565 โดยมีนายแพทย์โสภณ เมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน โดยที่ประชุมได้พิจารณากิจกรรมและรายละเอียดงบประมาณของแผนงานที่จะดำเนินการภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์ความร่วมมือระหว่างประเทศไทย ภายใต้กรอบองค์การอนามัยโลก
ในวันจันทร์ที่ 18 เมษายน 2565 เวลา 9:30 น.คณะกรรมการประชุมกลั่นกรองผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญ สังกัดกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน และนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ที่ประชุมได้ร่วมพิจารณามาตรฐานความเป็นธรรมของผลการประเมินการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 รอบการประเมินครั้งที่ 1 รวมทั้งหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลของการปฏิบัติราชการ
วันอังคารที่ 19 เมษายน 2565 เวลา 13:30 น.ประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาศักยภาพและบทบาทหน้าที่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานด้านสุขภาวะองค์กร เพื่อเป็นผู้นำการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะ ครั้งที่ 1/2565 โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้พิจารณาความคืบหน้าการดำเนินการโครงการพัฒนาศักยภาพและบทบาทหน้าที่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานด้านสุขภาวะองค์กร เพื่อเป็นผู้นำการขับเคลื่อนองค์กรสุขภาวะ
ในวันพุธที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 9:30 น.นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการพิจารณาทบทวนแผนยุทธศาสตร์ แผนปฏิบัติการ และจัดทำตัวชี้วัดกองทุนความปลอดภัยครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยที่ประชุมได้พิจารณาวางแผน พัฒนาฐานข้อมูลสารสนเทศ เพื่อประเมินผลลัพธ์และผลกระทบของทุนหมุนเวียน ประจำปีบัญชี 2565 และทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ และยุทธศาสตร์ของกองทุนความปลอดภัย
จากนั้นเวลา 14 นาฬิกา ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานได้เข้าร่วมประชุมแนวทางการลดการประสบอันตรายจากการทำงาน โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน โดยการประชุมครั้งนี้ได้กำหนดแนวทางการลดการประสบอันตรายจากการทำงาน โดยใช้สถิติการประสบอันตรายจากการทำงานกรณีร้ายแรง มาวิเคราะห์และจัดทำแผนการตรวจเชิงรุก รวมถึงรณรงค์สร้างการรับรู้เพื่อหวังลดการประสบอันตรายจากการทำงานในประเภทกิจการกลุ่มเสี่ยงอย่างยั่งยืน
ในวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2565 เวลา 13:30 น.ประชุมคณะกรรมการสวัสดิการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ที่ประชุมรับทราบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสวัสดิการ และพิจารณาอนุมัติเงินกองทุนสวัสดิการเจ้าหน้าที่เพื่อจัดทำสวัสดิการให้กับเจ้าหน้าที่กรม และพิจารณาการจัดทำประกันภัยหมู่ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานใน 22 จังหวัดชายทะเล และ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจัดทำคู่มือฝึกอบรม หลักสูตรคปอ และหลักสูตรจป.หัวหน้างาน และระดับผู้บริหาร
วันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 3/2565 โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และพิจารณาแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายของกรมในด้านต่างๆ พร้อมทั้งได้มีการมอบรางวัลให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2564 ของกรมจำนวน 2 ท่าน
และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 อย่าลืมนะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง สวมใส่หน้ากากให้มิดชิด ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างทางสังคมให้เหมาะสมด้วยนะคะ และสำหรับท่านผู้ชมยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆด้านความปลอดภัยแรงงาน ได้ที่ทางโซเชียลมีเดียของกองความปลอดภัยแรงงาน ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้ที่จะไม่พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน